อันนี้เป็นถ้ำพญานาค ขออนุญาตนะคะ พ่อจับแขนลูกสาว ลูกสาวกลัว ลีน่ากลัว ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอลีน่ามาชื่นชมบารมีนะคะ ฮะ พ่อจับประตูตรงนั้นด้วย Daddy จับ ขออนุญาตเปิดประตูที่นี่ด้วย แตะตรงประตูอะค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ กัลยาณมิตร ป้าป้าลุงลุง ชาวไทย ชาวลาว สาวๆ ที่อยู่ต่างแดนเนาะค่ะ มื้อนี้พี่มาดามสิพาเพี้ยนๆ มาวัดมณีวงศ์ มาไหว้ปู่ย่าพญานาค เข้าไปเมืองบาดาลขอสมบัตินะคะ ทางเข้าก็สิเป็นศิลปกรรม รูปปั้นพญานาค ประณีตอย่างสวยงามค่ะ ทางเข้านะคะ อ่อนซ้อน ค่อยๆ ใช้สมาธิไป จุดแรกที่เฮาต้องเฮ็ดนะคะ ก็สิพ้อรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณ ตามลัคนาราศีเกิด เฮาก็ไปบูชาผ้าแดงมามัดตรงไม้กระบองเพิ่นเนาะค่ะ เพื่อสิริมงคลตามความเชื่อของเฮาได้ฝากดวงไว้กับเพิ่นเนาะ
ไก่เนาะ ไก่ชน พระนเรศวรชอบไก่ชน ลีน่าเลือกได้เลยค่ะ จับดีๆ ลูก โอเค เราจะไปไหว้ถวายขอพรสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่นี่กับ นี่ค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนก็จะเป็นค่ายอยู่ที่นี่นะคะ ค่ายของทัพกองทัพของสมเด็จพระนเรศวรนะคะ ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คเพื่อเป็นสักการะชนลูกหลานเหล่าวีรชน
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้กอบกู้เอกราช ให้เราอยู่ถึงชั่วลูกชั่วหลานมีแผ่นดินอยู่นะคะ แล้วก็พระเอกรสน้องชาย พระน้องชาย แล้วก็พระพี่นางเธอ พระสุพรรณกัลยานะ เพิ่นสิเอิ้นจั่งซี้ แต่ว่าพี่มาดามสิเอิ้นว่าพระสุพรรณกัลยานะคะ เพราะว่าพี่มาดามอ่านตำนานมาหลาย อีกท่านหนึ่งที่นั่งอยู่เก้าอี้ก็เป็นพระปิยมหาราชรัชกาลที่ 5 ท่านผู้ได้สั่งเลิกทาสทำการพาณิชย์คมนาคมค้าขายเข้ามาเมืองไทย เมืองไทยได้เจริญรุ่งเรืองเพราะเพิ่นนะคะ เฮาก็ได้ไประลึกถึงอุทิศบุญให้เพิ่น กราบไหว้เพิ่น ถวายดอกไม้ นี่ก็คือส่วนหนึ่ง ฝีมือปราณีต รูปปั้น พญานาคทั้ง 12 ตระกูล เดี๋ยวพี่มาดามสิพาเข้าไปเบิ่งขุมสมบัติใต้เมืองบาดาลของปู่ย่าพญานาค เบิกบุญเบิกสมบัตินำกันเนาะค่ะ ผ่านมาจุดนี้ก็สิเป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะ ก็สิมี มณีนาคราชอยู่ตรงแพตรงกลางเอิกเพิ่น พี่มาดามก็สิให้ อีหล่ากับนายฝรั่งเพิ่นจับ เอามือจับสัมผัส แล้วก็ขอพลังบารมีนะคะ ประตูซุ้มทางเข้านี่สำคัญหลายค่ะ พี่น้องอย่าลืม เฮาต้องเอามือแตะข้างบน แล้วก็ขอเบิกบารมี ขอเบิกประตูเงินประตูทอง เข้ามิติของเมืองบาดาลพญานาคนะคะ บ้านเฮาเอิ้นอัน บ่วงพญานาค แต่คนอีกหลายหลายคนสิเอิ้นนาคบาศ บ่อนข้างล่างมันก็สิเป็น แก้วมณีนาคราช เฮาก็พยายามย่างไปใส่สมาธิไป คนก็ค่อนข้างหลาย บางทีก็เสียงดัง พี่มาดามก็สิใช้ปิดเสียงจักหน่อย แล้วก็บรรยายเอาเนาะค่ะเนาะ
เนาแดนแหวนสถาน คุ้ม เมืองบา บารมี วารการใน เทื่อนี้ วารการ ใน เทื่อนี้ แต่งบายศรี ถวยสมมาน้อมสังกา บูชาปูสา ทินอยู่ เคียงปู่ย่า
เพียนๆ ถ้าเห็นมณีนาคราชนะคะ เฮาก็น้อมจิตน้อมใจ ไปจับสัมผัส หลับตาใส่สมาธิขอพลังบารมีจากปู่จากย่าที่เพิ่น เฮ็ดไว้ประดิษฐ์ไว้เป็นจุดๆ ไปนะคะ ใส่สมาธิ ถึงเขาเจ้าทางอื่นสิมีเสียงดัง เฮาก็มีสมาธิไว้นะคะ บุญ พลัง บารมีเกิดจากสมาธิค่ะ จุดตรงนี้ก็สำคัญหลายหลาย ก่อนเข้าไปเราต้องแตะเอามือแตะประตูละอธิษฐานจิต ขออนุญาตปู่ย่าเข้ามาเยี่ยมเมืองบาดาล ให้ท่านได้รับรู้รับทราบว่าลูกหลาน เข้ามาสักการะมากราบไหว้มาเยี่ยม มาขอเปิดโชคเปิดลาภเปิดสมบัติ กลับไปบ้านแล้วให้ลูกหลาน ร่ำๆรวยๆเปิดสมบัติทุกด้านหน้าที่การงาน สุขภาพพลามัยแข็งแรงนี่ก็ถือว่าได้โชคได้ลาภคือกันเนี่ยค่ะบ่เจ็บบ่ป่วยเนาะ
น่าจะถวาย อ๋อ เป็นที่ใส่คอกับต่างหูสีมรสีเขียวนะคะ โอเคอาลีน่าใส่ไปลูกหนูจะวางไว้ตรงไหน หนูไปฟางสวยๆที่นู่นปะ ลุกขึ้นลูก นู่นนู่นนู่นไงนู่นไง นู่นไง สีเขียวน่ะ
สุภุ นะยะคะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ นาคีนาคะ ลาโภลาภะ โภคาโภคะ นะมามิหัง ประสิทธิมัง นะโมพุทธายะ มะอะอุ
อ้อมสุดมาทางหลังก็สิเป็นโซนทางออกนะคะ เป็นโซนพระฤาษี108 องค์ 108 รูปนะคะ เพิ่นสิมีปางหน้างัวปางหลายๆปางที่ลูกศิษย์ลูกหาที่เปิ้นเคารพกราบไหว้ก็สิฮู้ดี มาขอบารมีของเพิ่น ให้ลูกศิษย์ลูกหาที่เพิ่นนั่งชอบนั่งกรรมฐานเข้าญาณตบะ เพิ่นก็สิบูชา พี่มาดามก็ขอให้ทุกคนได้เปิดโชคเปิดลาภวาสนา เปิดสมบัติ ขอให้ปู่ย่านาคราชทั้ง 12 ตระกูล ได้เปิดบารมีของทุกคน ให้ได้ร่ำร่ำรวยรวย เปิดขุมสมบัติ ขอบารมีปู่ย่าประทานพร สำเร็จสำเร็จด้วยนะโมพุทธายะ สาธุ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม โชคหมานนำกันค่ะ